สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงในเวลา สิบนาฬิกากับดิฉันกัญญากรเก็บเอี่ยมกันก่อนค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ร่วมกับชุมชนคลองตันนะคะที่บริเวณสี่แยกคลองตันค่ะ นาย Abhisit เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน ห้าสิบเก้า รูป บริเวณสี่แยกคลองตัน เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คนในชุมชน และร่วมอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิตที่บริเวณดังกล่าวซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้งสำหรับการทำบุญตักบาตรกับชาวชุมชนคลองตันนั้นนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ได้ร่วมทำบุญด้วย เป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่สมัยดำรงตำแหน่งเป็นสส ทั้งนี้ค่ะชาวชุมชนคลองตันได้เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรกันอย่างคึกคัก นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มคนเสื้อแดงประมาณ สิบ คน เข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วย อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ โดยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นค่ะ
ขาปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทา
นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะที่จังหวัดภูเก็ตก็ออกมาเฉลิมฉลองค่ำคืนคริสต์มาสกันอย่างคึกคักค่ะ ส่วนการรำลึก หก ปีสึนามินั้นก็จัดขึ้นในหลายพื้นที่อย่างเรียบง่าย ค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองคืนวันคริสต์มาสที่ซอยบางลาหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวนมากออกมาเดินพักผ่อนชมบรรยากาศกันอย่างสนุกสนาน ขณะที่ร้านอาหารและสถานบันเทิงได้ตกแต่งร้านด้วยต้นคริสต์มาสและประดับไฟสีสันสวยงาม และให้พนักงานแต่งกายด้วยชุดสีแดง สวมหมวกซานตาคลอสเพื่อดึงดูดลูกค้า ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นก็แต่งกายด้วยชุดซานตาคลอสเช่นกัน ทางด้านของนายชัยรัตน์สุขบานนะคะ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองกล่าวว่าการออกมาฉลองคริสต์มาสของนักท่องเที่ยวในภาพรวมยังคงคึกคัก แม้ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักตามโรงแรมลดลง แต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้โรงแรมก็เต็มเกือบทั้งหมด ส่วนข่าวลือการเกิดคลื่นยักษ์สึนามิ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่ได้วิตกกังวลในเรื่องนี้ ส่วนในโอกาสครบรอบ หก ปีสึนามินะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จังหวัดภูเก็ตก็ได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดกิจกรรมรำลึก โดยเน้นการทำบุญตักบาตรเป็นหลัก และในช่วงเย็นในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับเทศบาลเมืองป่าตอง จัดกิจกรรม Life Up ภูเก็ตที่ชายหาดป่าตอง มีการจุดเทียนและปักลงในหลุมทรายตลอดแนวชายหาด เพื่อให้ญาติของผู้เสียชีวิต ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ร่วมกันอธิษฐานไว้อาลัย โดยเน้นความเรียบง่ายค่ะ ไปข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะ เกิดเหตุระเบิดขึ้นหลายครั้งในประเทศไนจีเรีย ฆ่าชีวิตประชาชนอย่างน้อย สามสิบสอง คน และบาดเจ็บจำนวนมากระหว่างการฉลองวันคริสต์มาสอีฟ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนถึงวันคริสต์มาสเพียงหนึ่งวัน เกิดเหตุคนร้ายปลดชนวนระเบิดโจมตีการฉลองในวันคริสต์มาสอีฟของชาวไนจีเรียในหลายหมู่บ้านใกล้เมืองจอส พร้อมๆกันทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบสอง คน และบาดเจ็บสาหัส เจ็ดสิบสี่ คน ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ระดับสูงระบุว่าเป็นการก่อการร้าย นอกจากนั้นยังเกิดการโจมตีอันมีสาเหตุจากความขัดแย้งระหว่างผู้นับถือศาสนาคริสต์กับอิสลามโดยมีการขว้างระเบิดเพลิงใส่โบสถ์สองแห่งในเมืองไมกูไมดูกูรีทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หก คน รวมทั้งบาทหลวงและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย โดยนับตั้งแต่ต้นปีมานะคะ ความขัดแย้งระหว่างศาสนาและชนเผ่าทำให้เกิดการเข่นฆ่ากันในประเทศไนจีเรีย ส่งผลให้ชาวไนจีเรียนั้นถูกสังหารไปแล้วหลายร้อยคน หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงแล้วค่ะ รับชมข่าวได้อีกครั้งนะคะในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า สวัสดีค่ะ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
หนูรักในหลวงค่ะ รักค่ะ รักค่ะ
รักครับ
รักในหลวงค่ะ หนูรักในหลวงค่ะ
เรารักในหลวงนะครับ
รักค่ะ รักค่ะ
รักมากครับผม
สวัสดีค่ะเดือนธันวาคมของทุกปีต้องถือว่าเป็นเดือนมหามงคลเป็นเดือนแห่งความสุขอย่างแท้จริงของคนไทยค่ะเพราะมีวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดภูเก็ตทุกหมู่เหล่าค่ะได้มารวมพลังกันโดยมีจุดหมายแน่วแน่เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดจนร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในการปกป้องสถาบันหลักของชาติในกิจกรรมเหนือเกล้าในดวงใจค่ะ
ตอนเด็กๆผมยังเคยสงสัยว่าทำไมมีแต่คนนับถือท่าน
ทรงเป็นนักคิดให้คนไทยได้ปฏิบัติตามจะได้ไม่ลำบากภายภาคหน้าค่ะ
ทรงงานหนักเพื่อว่าประชาชนของประเทศไทยทุกคนจะได้มีความอยู่ดีมีสุข
และบ้านเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุข ก็ขอบพระคุณท่านในหลวง
ภูมิใจที่สุดค่ะที่ได้เกิดอยู่ในแผ่นดินไทยแผ่นดินของพ่อหลวงของเรา
ในส่วนลึกๆแล้วมีความรักความเทิดทูนความเคารพ และก็ความบูชา
รักและเทิดทูนท่านไว้เหนือเกล้าในฐานะของคนไทยเพียงแค่คนหนึ่งหนึ่งในหกสิบห้าล้านเนี่ยก็คงทำอะไรได้ไม่มากเท่ากับที่ท่านทำเพื่อเรา
ในหลวงได้ทำให้หนูเรียนหนังสือ หนูจะตั้งใจเรียนเพื่อในหลวง
เราก็สามารถทำสิ่งที่ท่านภูมิใจได้คือเป็นคนที่ดีเป็นลูกที่ดีของพ่อ
ผมเชื่อว่าการที่เราทำอะไรเพียงแค่เล็กน้อยเพียงแค่เรารักกันเพียงแค่เราสามัคคีกัน แค่นั้นแหละครับเมื่อเรามันรวมกันทั้งหกสิบห้าล้านคนมันก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ
สอนลูกสอนหลานให้เป็นคนดีเพราะเราเกิดเมืองไทยเราอยู่กับนายหลวง
อยากให้คนไทยทุกคนทั้งประเทศ รักประเทศชาติ
ถือว่าหนึ่งในหกสิบล้านคนให้เราเป็นคนดีและมีความสามัคคีกันแค่นี้พ่อก็มีความสุขแล้วค่ะ
สามัคคีซึ่งกันและกัน เพื่อในหลวงของเรา
มีไม่กี่ประเทศที่เป็นที่มีกษัตริย์ที่เป็นประมุขพระองค์เดียวแล้วมีผู้คนนับถือทั้งประเทศ
ขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
บางทีก็เกิดท้ออะไรก็จะมองรูปของพระองค์แล้วก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวที่ปลุกสำนึกให้กับ น้องๆด้วยว่าใครที่เกิดท้อแล้วก็อย่าลืมแม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในขณะนี้ซึ่ง ท่านปัจจุบันเวลามีอะไรปุ๊บท่านยังนึกถึงประชาชนอยู่ทุกขณะฉะนั้นเราเป็นข้าราชการทำให้ถึงวินาทีสุดท้าย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะพระองค์เคยเสด็จเยือนจังหวัดภูเก็ตถึงสี่ครั้งค่ะคือเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะและมีหลายสถานที่ที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมประชาชนของพระองค์ค่ะ
ดีใจมาบ้านก็เจริญขึ้นเยอะพอในหลวงไม่มาที่ก่อนนะบ้านไม่ไม่เจริญพอในหลวงมาบ้านก็เจริญขึ้นมาก
นอกจากกิจกรรมหลักที่บริเวณเวทีกลางสะพานหินแล้วค่ะ ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา กิจกรรม We Love the King We Love Thailand ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเหนือเกล้าในดวงใจ ได้เข้าไปจัดกิจกรรมในโรงเรียนต่างๆ ทั่วจังหวัดภูเก็ต เพื่อตั้งจิตสำนึกในการปกป้องสถาบันหลักให้เกิดขึ้นกับเยาวชน ซึ่งจะเป็นกำลังหลักให้กับชาติในอนาคตค่ะ สีชมพูถือว่าเป็นสีหรือเป็นความสิริมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงมีพระชนมพรรษายืนนานตามหลักโหราศาสตร์ทักษะพยากรณ์ค่ะ เนื่องจากทรงมีพระราชสมภพในวันจันทร์ สีที่เป็นสิริมงคลของวันจันทร์ก็คือสีชมพู จึงไม่น่าแปลกใจค่ะว่าในกิจกรรมเหนือเกล้าในดวงใจ ชาวภูเก็ตจะใส่เสื้อสีชมพูมาอย่างพร้อมเพรียงค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีอะไรยังไม่สำคัญเท่ากับการที่คนไทยร่วมกันถวายความจงรักภักดีค่ะ ประเทศไทยอยู่อย่างสงบร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จนถึงปัจจุบันเป็น หกสิบสี่ ปีแห่งความร่มเย็นที่เรามีในหลวงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติค่ะและอีกสักครู่ค่ะจะเป็นช่วงสำคัญของกิจกรรมเหนือเกล้าในดวงใจ โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีคุณสุเทพเทือกสุวรรณจะนำพวกเราทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ถวายพระพรชัยมงคลและถวายสัตย์ปฏิญาณในการรวมพลังความรักความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวในการปกป้องและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันสำคัญของชาติค่ะ